ต่อกันที่เรื่องราวของนักแสดงรุ่นใหญ่เลยดีกว่านะฮะ Kim Cattral ครับคนนี้นี่ก็อายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะฮะแต่ว่ายังไม่มีลูกนะจนล่าสุดนี้ฮะเธอก็ออกมาเปรยๆเป็นแนวถอดใจนะฮะว่าชาตินี้เนี่ยคงจะไม่มีลูกแล้วล่ะ
ดาราสาวใหญ่ Kim Cattral วัย 54 กรัตผู้สวมบทสแมนตาโจนสาวเปรี้ยวใน Sex and the City ซีรีส์ดังสารภาพว่า เธอเสียใจที่ตัวเองสุขภาพไม่ดีพอ ที่จะมีลูกเป็นของตัวเองได้ค่ะ แถมยังปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมาจนถึงทุกวันนี้ โดยไม่คิดพยายามพึ่งวิทยาการทางการแพทย์ หรือรับอุปการะเด็กขณะที่ยังมีแรงดูแลเจ้าตัวเล็กได้ค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะก็เลยได้แต่แอบอิจฉาเพื่อนๆที่มีลูกเป็นของตัวเอง ยิ่งเวลาได้เห็นครอบครัวฉลองเทศกาลคริสต์มาสด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ก็รู้สึกเศร้าเข้าไปใหญ่ค่ะ และหากไม่มีงานถ่ายหนังถ่ายละครนะคะ เธอก็จะนั่งเหงาอยู่คนเดียวบ่อยๆเลยละค่ะ Kim Cattral แต่งงานมาแล้ว 3 ครั้งแล้วก็เพิ่งหย่ากับสามีคนที่ 3 ไปเมื่อ 8 ปีก่อน จากนั้นก็อยู่แบบโสดเรื่อยมาค่ะ แต่ก็มีข่าวเดทกับหนุ่มๆบ้าง ด้านผลงานนะคะ ช่วงนี้ Kim มีคิวเข้าฉากนิดหน่อยในซีรีส์ The Carrie Diaries ที่เป็นภาคต่อของ Sex and the City ที่จะเป็นการเล่าเรื่องย้อนกลับไปเมื่อสี่สาวเข้ามาเผชิญโชค ที่มหานครนิวยอร์กใหม่ๆนั่นเองค่ะ โดยจะเน้นไปที่เรื่องราวของแครีแบรดชอว์ที่ได้แอนนาโซเฟียรอบมารับบทนี้ค่ะ